นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับเรียนครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของตัวโน้ตสากลเบื้องต้น นะครับ ตัวโน้ตสากลคืออะไร ตัวโน้ตสากลก็ เปรียบประหนึ่งเหมือนกับเป็น ภาษาของดนตรี เหมือนภาษาไทยกอไก่ขอไข่ ภาษาอังกฤษ ABC นะครับ ซึ่งเขามีชื่อจำเพาะของเขานะครับ ตัวแรกที่เราจะต้องรู้จักก็คือตัวนี้ครับ ตัวอะไรลูก
ตัวกลม
ซึ่งตัวกลมมีค่าเท่าไหร่นะ
สี่จังหวะ
ตามที่ครูแนะนำไปว่ามันมีอยู่4จังหวะ4จังหวะคืออะไร ตัวอย่างเช่น เราเป่าเราตีเราเคาะนะครับ ลากเสียงยาวไปเป็นค่าของตัวกลมคือ4จังหวะ เช่น ปา เห็นไหมครูลากเสียงยาวไปกี่จังหวะครับ
สี่จังหวะ
ต่อไปนะครับ ตัวที่2ตัวอะไรลูกสัญลักษณ์ตัวนี้
ตัวขาว
ตัวขาวตัวขาวมีกี่จังหวะครับ
สองจังหวะ
ตัวอย่างเช่น ปา สองจังหวะ นั่นคือค่าของตัวเขานะครับ ตัวที่3ลูกตัวอะไรครับ
ตัวดำ
ตัวดำซึ่งมีค่าเท่ากับ
หนึ่งจังหวะ
ตัวอย่างเช่น ปา นะครับ ตัวที่4ตัวอะไรครับ
ตัวเป็นหนึ่งชั้น
ตัวคาเบตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับ
หนึ่งส่วนสอง
1/2หรือว่าครึ่งเดียว ครึ่งจังหวะครึ่งจังหวะไงก็คือเป็นแค่จังหวะที่ตกกระทบส่วนจังหวะยก ไม่ต้องออกเสียงเช่น ปั๊ม จังหวะยกมีไหมครับไม่มีเสียงแม้มันสั้นและตัวสุดท้ายตัว
ไม่มี เบสสองชั้น
เบสสองชั้นสั้นกว่าตัวคาเบตหนึ่งชั้นอีกสั้นๆปั๊ม นิดเดียวเอง นะครับทีนี้ในแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เขาว่าบอกว่าตัวเรสตัวหยุด ตัวกลมก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าเจออย่างเงี้ยออกเสียงไหมครับ
ไม่ออก
ตีไหม
ไม่
เป่าไหมแต่ว่าจังหวะดำเนินไปตามปกติตัวอย่างเช่นสมมติเล่นดนตรีไปเจอตัวโน้ตตัวนี้
ไม่
ปุ๊บ คืออะไรครับหยุดสี่จังหวะ ถ้ามาเจอหน้าตาแบบนี้คือหยุดตัวขาวหงายขึ้นแบบนี้ก็เหลือแค่ โดยที่ไม่มีเสียง หยุดเลย เช่นกันนี่ก็หยุดหนึ่งขึ้น เป็นต้นนะครับอ้าวต่อไป เราจะมาลองฝึกแบบฝึกหัดวิธีการก็คือ ในหนึ่งห้อง มีอยู่4จังหวะ จะสามารถใส่ตัวโน้ต ได้แค่4จังหวะอย่างเช่นถ้าใส่ตัวกลมก็ใส่ได้แค่ตัวเดียว แต่ถ้าใส่ตัวดำก็ใส่ได้4ตัว แต่ในนี้มันมีตัวดำแล้วก็ตัวอยู่ตัวดำ แล้วก็ตัวดำตัวอยู่ตัวดำนะครับนี่คือครบ4อันนี้เขาก็มีค่าเท่ากับ1นะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ต้องไปเป่าไปเคาะ ไปตี เข้าใจเนาะนะครับแล้วก็ตัวอย่างครูให้อยู่4ห้อง นะครับเดี๋ยวเราวิธีการคืองี้ครูบอกพร้อมแล้วเลยก็ แบบมืองี้ นับออกเสียงไปด้วย ครูบอกว่าพร้อมไปกันนับเลย1 2 3 4ตามจังหวะแล้วก็จังหวะไหนที่มีตัวโน้ตเราก็ปรบมือ จังหวะไหนไม่มีตัวโน้ตเราปรบมือไหมครับ
ไม่หก
จังหวะก็อยู่คงที่แต่เราไม่ปฏิบัตินั่นเองอ่ะพร้อมลองดูนะครับ1 2 2ไป1 2 3 4ห้องเดียว ห้องเดียวเห็นเนาะ ต่อไปห้องที่2นับออกเสียงเหมือนเดิมเจอตัวโน้ตก็ ปฏิบัติ2 2ไป1 2 3 4โอเคเนาะ ต่อไปห้องที่3มีตัวโน้ตไหมห้องเดียวนะครับพร้อมพร้อมไป โอเคต่อไป ห้องสุดท้าย ตัวขาว มีแค่2ตัวเพราะว่ามันตัวละ2ถูกไหม เพราะเราบอกว่าห้องหนึ่งมี4นะครับลองดูเนาะลองไป1 2 3 4เห็นนะต่อไป เรา นับเลย4ห้องเลยครับพร้อมนะพร้อมนะ <coughs> 2พร้อมทำอย่างนี้ครับ2พร้อมไป
1 2 3 4 1 2 3 4
1 2 3 1 2 3 4โอเคไหมครับ ทีนี้ครูเพิ่มเครื่องหมายเข้าไปเป็นอย่างนี้ เครื่องหมายอย่างนี้นะครับเป็นเครื่องหมายย้อนกลับนะครับนั่นหมายความว่าไงแปลว่าเล่นห้องที่1 2 3 4ปุ๊บเสร็จแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งเลือกแค่ว่าเครื่องหมายย้อน repeat นะครับมาลองดูนะลูกนะลอง อันนี้ย้อนด้วยนะย้อนด้วยนะ2 พร้อมไป
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3
ย้อนนะ อย่าเร่งลูกไปย้อน
1 2 3 4 1 2 3 4
เยี่ยมเลย เอาละต่อไปหลังจากที่เราปฏิบัติตามครูเมื่อกี้ได้แล้วนะครับต่อไปเราจะเริ่มคิดวิเคราะห์สร้างสรรค์ผลงานของตัวเอง เป็นกลุ่มจากกลุ่มด้วยวิธีการเหล่านี้นะครับเหมือนที่ครูเคยบอกนะครับ1กลุ่ม ให้ทำอยู่8ห้อง นะครับ แล้วก็เริ่มแรกที่สร้างห้องขึ้นมาก่อนนี่ครูมีแบบฝึกหัดให้นะครับสร้างไป8ห้องอันนี้มีกี่ห้องครับ มี4นักเรียนก็สร้างไป8เลย สร้างไป8ถ้า1บรรทัดไม่พอก็สร้าง2บรรทัด นะครับแล้วก็เริ่มใส่ใน1ห้องให้ใส่ได้แค่4จังหวะ เราก็ดีไซน์เช่น ห้องที่1ฉันอยากจะได้พวกเราอยากจะได้ เป็นตัวดำจังหวะที่1ตัวดำจังหวะที่2ตัวดำจังหวะที่4อาจจะใส่ตัวหยุดเข้าไปอะไรเงี้ย เราก็ดีไซน์กันเองแต่ที่สำคัญสุดคือเราต้องสามารถปฏิบัติสิ่งที่เราคิดสร้างสรรค์ขึ้นได้ เกี่ยวไหมครับไม่ใช่เขียนโอ้โหสลับซับซ้อนมากจนตัวเองทำไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่เอา เอาง่ายๆครับไม่ต้องยาก ไม่ใช่ว่าใส่ตัวกลม8ห้องไม่เอานะ ตัวกลมบ้างนิดหน่อยห้องที่2ผสมกันเอาผสมกันตัวขาวตัวดำอะไรเงี้ย เข้าใจไหมครับ เนาะเอาละต่อไปเราจับกลุ่มครับเชิญจับกลุ่มครับ จับกลุ่มครับแล้วก็เดี๋ยวครูมี ใบงานให้นะครับนักเรียนก็ ดีไซน์เองนะครับ กลุ่มนี้มากลุ่มนี้ใช่ไหมลูกกลุ่มที่2ลองร่างดูก่อนกลุ่มที่3ลูก กลุ่ม4 ถึง 5 คนอันนี้อยู่กลุ่มนี้กลุ่มนี้ อาคารอยู่กลุ่มโน้นลูกไปอาคารอยู่กลุ่มนี้ เอาลงมาได้ยังให้กลุ่มหลัง
เอาแล้วทำไมแจก
เอาละอย่างนี้อีกใบหนึ่งเนี่ยครูจะแจกให้เป็นตัวทดสอบ ลองเขียนดูถ้ามันผิดมันจะได้ไม่สวยพอมันลงตัวแล้วค่อยไป ตกแต่งให้สวยงามอันนี้เอาไว้เป็นตัวร่างนะครับอันนี้เอาไว้เป็นตัวร่างดีกว่า ถ้ามันสำเร็จแล้วก็เอาลงในกระดาษดี อันนี้กระดาษร่าง ตัวร่างมาลองเขียนดูเข้าใจไหมกระดาษผิดเราจะได้นี้ได้พอมันสวยแล้วลงตัวแล้วก็เอาไปใส่ อย่าลืมเขียนชื่อกลุ่มนะครับ
ก็เอาตัวดำก่อนอย่างแรกก็คือจังหวะ
ทดสอบทีละห้อง
แล้วก็ เอาจังหวะอะไรต่อ
หนึ่งห้องมีกี่จังหวะนะ
ดำสอง
4จังหวะใส่ให้ครบนะ
ดำสองแล้วก็หยุด
ได้ห้องที่1แล้วลองทดสอบดูซิ ลองทดสอบห้องที่1ดูซิ ทดสอบห้องที่หนึ่งดูซิ
เอาอันนี้ดีกว่า ขาว
ไม่ได้หนึ่งห้อง นะห้องต่อไปลองสลับกันก็ได้ ลองหยุดก่อนก็ได้ละ
นะ
แต่เวลาปฏิบัติจริงมันต้องต่อเนื่องนะ
เอาตัวขาว
ใส่ตัวโน้ตเข้าไปหนึ่งห้องลูก ลองห้องแรกก่อนลองฉบับล่างก่อน เจมลองเขียนห้องแรกก่อนลูกเขียนห้องแรกก่อน ถ้างงก็ดูตัวอย่างจากบนกระดาน ถ้างงก็ดูจากบนกระดาน ถ้ามีตัวเลขกำกับข้างบนจะดีมาก เช่นอย่างนี้ลูก1 2 3 4ไหมเขียนให้ตรงกัน อย่างเงี้ยให้ตรงกันไปตรงกัน ดีไซน์ต่อดีไซน์ต่อ ดีไซน์ห้องที่3ต่อ
มันจะตีรัวๆเลยอ่ะ รัวๆตัวอะไรตัวดำใช่ไหม
เราอาจจะมีอันนี้อาจจะซ้ำได้นะ คือมันแล้วแต่เรา ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำเหมือนกันหมดหรือไม่ต้องเหมือนเดิมอีกแล้วไม่ใช่ คำว่าเหมือนเดิม แต่ที่สำคัญคือเราสามารถปฏิบัติสิ่งที่เราเขียนได้ กลุ่มนี้เก่งมาก แต่ทำให้มันยากจนเราไม่เข้าใจด้วย อย่าลืมเขียนตัวเลขกำกับจังหวะที่ เราต้องเขียนเลขที่กำกับด้วย ห้องหนึ่งไปไหนลูก ห้องแรกอยู่นี่ใช่ไหม อันนี้ไม่เอาใช่ไหมอันนี้ไม่เอาใช่ไหม จังหวะที่หนึ่งก็ต้องตรงกับตัวแรก1 2 3 4ใช่ไหม ห้องที่สองใช่ไหมแล้วตัวไม่โน้นไหน ต้องเป็นให้ตรงจังหวะด้วย อ้าว น้องลองใส่ตัวกลมก็ได้หรอกใส่ยัง มีแล้ว เราก็สามารถ เหมือนห้องนี้ได้นะไม่ใช่ว่าฉันทำแบบนี้แล้วฉันจะไม่ทำอีกไม่ได้นะ อาจจะห้องสุดท้ายต้องเหมือนห้องไหมก็ได้ ก็ได้ไม่เป็นไร ได้ไหมเวลาเราเขียนให้เราปรับตัวเอง เดี๋ยวตัวนี้ตัวอะไร ตัวขาวก็เกินสิ อ๋อ 1 2 3 1 2 1หยุด ได้1 2โอเคไหม ดี
เอาที่รองมาแล้ว
ถ้าถูกต้องแล้วเขียนจบ นี่
ได้แล้ว
เอาอะไรมา มาตั้งตรงนี้นะครับยืนเรียงหน้ากระดาน แล้วก็คุยสั่งให้ก็ได้1 2พร้อมไปเราก็เริ่ม1 2ตามแบบฝึกหัดเรา8ห้องผิดพลาดไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน เนาะโอเคนะ เอ้า ขยับไปลูกขยับไปนู่นไหนขยับไปนู่นได้หยุดทำก่อนหยุดทำก่อน เดี๋ยวค่อยทำต่อ หยุดทำก่อน ขยับไปให้เรานำเสนอผลงานที่เราคิดสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับผิดถูกไม่ว่ากัน นะครับขอเพียงแค่มันเป็นผลงานของเราทีละกลุ่มผู้รับฟังก็ฟังด้วยความตั้งใจผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติด้วยความตั้งใจเช่นกันนะครับขอเป็นกลุ่มแรกเป็นกลุ่มนี้ครับ กลุ่มอะไรลูกชื่อกลุ่ม เชิญครับเอาน้องมาด้วย ทั้งคู่เลยครับ ดูเลยครับ เดี๋ยวเพิ่งตกแต่งต่อลูกเชิญครับ เอาน้องมาเลย
ตั้งเลยต้องเร็วๆไม่มีเวลาแล้ว
ให้เห็นนะ ให้เห็นทั้งสองกัน เอาละ ทุกคนฟังครับดูผลงานของเพื่อนครับ ทั้งหมดร้องอยู่ดีๆครับตรงนั้นแหละ อยู่ให้อยู่ดี ร้อง มือขึ้นมาครับร้อง
1 2 2 ไป 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 2 3 2 3 2 3 4
ผลงานของพวกเขาตบมือเพื่อนด้วย อาจจะมี ผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นผลงานที่เราสร้างสรรค์มาเองใช่ไหม เก่งมาก ปฏิบัติงานต่อ กลุ่มต่อไปครับ กลุ่มของ พี่ฝ้ายกลุ่มพี่ฝ้ายครับเชิญ นะครับ
บ้านนะ บ้านลงไหน
เราไม่เล่นนะครับไม่เล่นลูก ไม่เล่นครับ
ตบทั้งหัวไอ้ตบ
พร้อม
ตบหา
มือครับมือครับ ดูเพื่อนด้วยลูกให้เกียรติเพื่อนด้วยพร้อม พร้อมฟาด
หนึ่งสองสามสี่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 
อย่าเร็วมาก ข้อผิดพลาดของกลุ่มนี้คือ รู้ไหม
ไวเกิน
เราทำให้มันไวแล้วกลายเป็นว่า
แล้วต้องมีสติในการที่จะตบเลยครับ
เรา คิดไม่ทันเนาะแต่ว่าเรา
ลาตบลา
เขียนดีแล้วนะครับดีไซน์ดีแล้วเอาเวลาไปปรับ ทำจริงๆก็อย่าให้มันเร็วมากเอาละโอเคปรบมือเพื่อนด้วย เอากลุ่มต่อไปครับกลุ่มของเจงยี่เชิญเลยครับ
เอ๊ะงั้นแม่อันยาย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอ้ตรงไหนที่มัน
ผลงานของกลุ่มที่3ครับ มาเลยผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมา พร้อมโอเคชื่อกลุ่มอะไรนะ ไม่เป็นไรพร้อม มือครับมือพร้อมออกเสียงด้วยนะ สองไม่ต้องเร็วมากนะสองพร้อมไป
เอาลาระบายทำไม
หนึ่งสองสามสี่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 
กลุ่มนี้ก็ถือว่าดี ดีไซน์เองเนาะ โอเคปรบมือให้เพื่อนด้วยลูก กลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มของเจมมาเจมมา เอาเท่าที่ได้ลูกไม่เป็นไรหรอกลองไป
หนึ่งสองสามสี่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 
ก็อาจจะมีการฝึกซ้อมที่น้อยเกินไปแล้วก็อาจจะเขียนโน้ตยากเกินไปสำหรับในกลุ่ม ก็แต่ทำเองใช่ไหม โอเคตบมือเพื่อนด้วยลูก เชิญเอาโน้ตด้วยเอาไปตกแต่งมันส่งด้วย
จะร้องไห้
เอาละครับนะครับหลังจากที่เรา เริ่มเรียนแล้วก็ฝึกแล้วก็ทำไปฝึกด้วยตัวเอง นะครับท้ายชั่วโมงเราก็ มีการแสดงหน้าชั้นเรียน อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง ก็ไม่ว่ากันแต่ว่านักเรียนเข้าใจใช่ไหมครับ ว่าสัดส่วนโน้ตแบบนี้เราควรปฏิบัติอย่างไร นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันปัจจุบันทันด่วนอาจจะ ทำไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแต่ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเข้าใจ นะครับทบทวนตัวกลมมีค่าเท่าไหร่นะ
4 จังหวะ
4 จังหวะ ตัวขาวครับ
2จังหวะ
ตัวดำครับ
1จังหวะ
ขบเบ็ด1ชั้นครับ
1/2
1/2หรือว่าครึ่งและสุดท้ายขบเบ็ด2ชั้น
1/4
1/4จังหวะไหนลองปรบมือ ทำตามที่แบบฝึกหัดที่ครูเขียนเริ่มต้นสิสี่แบบฝึกหัดนี้พร้อมย้อนด้วยนะ ชัดเจนนะครับเสียงชัดเจนพร้อม มองนี้นะครับพร้อมไป
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
เร่ง ย้อน ย้อน
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
เวลาปฏิบัติจริงอย่าไปเร่งจังหวะ ให้มันสม่ำเสมอเขาเรียก timing นะให้มันตรงๆไม่ต้องเร็วนะครับแต่ก็ชื่นชมนะครับพวกเราทำได้เข้าใจใช่ไหมครับ
ได้ครับ
วันหลังเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่เราสามารถจะต่อยอด อาจจะเป็นนักดนตรีอาจจะเป็นนักประพันธ์เพลงมันก็เริ่มจากสิ่งเหล่านี้ นะครับ ก็ชั่วโมงนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะในการเรียนเรื่องของตัวโน้ตสากลเบื้องต้น นะครับการทำงานเป็นกลุ่ม ที่สำคัญที่สุดนะครับ ขอพูดในเรื่องของการ ปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของการใช้เงินเรื่องของการ เศรษฐกิจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ย เรามีรายได้ขึ้นมา ไม่ว่าเป็นรายได้จากอาชีพหรือรายได้จาก ผลงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาในด้านดนตรีหรืออะไรก็ตาม เราจะควรจะใช้จ่ายอย่างประหยัด ใช้จ่ายด้วยความระมัดระวัง อย่างวันนี้นักเรียนพ่อแม่ให้เงินมา100 บาท เราก็วางแผนตัวเองเอาไว้ว่า100 บาทเราทำอะไรบ้าง เช่น ฝากออมทรัพย์40 บาท ข้าวเช้า20กลางวัน30หลังเลิกเรียน10 20อะไรก็แล้วแต่เราวางแผนตัวเองไว้แต่เราควรจะมีการ ออมทรัพย์อดออมเอาไว้ ไหนใครออมทรัพย์ห้องบ้างยกมือมีไหมห้องเราคุณครูเขาเริ่มออมทรัพย์ยัง
ยัง
อ๋อยังเนาะถ้าวันไหนถ้าออมทรัพย์เราก็ควรจะแบ่ง เงินที่เราได้จากผู้ปกครองมา เนาะในการใช้จ่ายเรื่องการ เศรษฐกิจเรื่องของเงินที่เรา ได้มาเนาะอย่างครูเองก็เหมือนกัน เราต้องวางแผนการเงินเอาไว้ อันนี้ฝากไว้ให้เรียน พยายาม วางแผนตัวเองในการใช้เงินด้วย เนาะโอเคท้ายชั่วโมงมีแค่นี้หัวหน้าเชิญครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะคุณครู